แนวโน้มและทิศทางของนโยบายสาธารณะด้านการย้ายถิ่นฐานในบริบทโลก อาจจะกล่าวได้ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ นะครับเราอาจจะแบ่งเรื่องออกได้อยู่ด้วยกันทั้งหมด3เรื่องด้วยกัน ก็คือวิกฤตผู้ลี้ภัย กับแนวโน้มการกีดกันผู้อพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม อีกอันนึงนะครับก็คือแรงงาน เสี่ยงการค้ามนุษย์ และความไม่เป็นธรรมในการผลิตบนห่วงโซ่อุปทานโลก และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือสังคมผู้สูงอายุ กับการเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจและประโยชน์จากแรงงานอพยพครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับวิกฤตผู้ลี้ภัยกับแนวโน้มการกีดกันผู้อพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้น อาจกล่าวได้ว่านะครับนะสำหรับ นะครับก็มีสาระสำคัญนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือการลี้ภัยจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองหรือจากวิกฤตทางการเมืองซึ่งกลายเป็นปัญหาสำคัญของยุโรปในปัจจุบันเป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนเกินกว่าที่รัฐรัฐเดียวจะสามารถดำเนินการรับมือได้ ความสลับซับซ้อนของปัญหา ส่งผลให้มีความจำเป็นที่จะต้องดึงภาคส่วนต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องร่วมมือการจัดการกับปัญหาทั้งภาคประชาสังคมโลก นะครับที่มีความเข้าใจต่อปรากฏการณ์และภาคธุรกิจที่สามารถช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดจากการลี้ภัยทางการเมือง สำหรับในเรื่องที่2นะครับแรงงานเสี่ยง การค้ามนุษย์ และความไม่เป็นธรรมในการผลิตบนห่วงโซ่อุปทานโลก เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของปัญหาแรงงานเสี่ยงนั้นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่มีอำนาจต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจ ทำให้ต้องแบกรับความเสี่ยงแทนผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตามการมีคุณภาพชีวิตของแรงงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดโดยประเทศคู่ค้า โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเหนือที่ระบุไว้เป็นมาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมายคุ้มครองเหยื่อการค้ามนุษย์ อาจส่งผลให้ประเทศคู่ค้าใช้มาตรการกีดกันทางการค้า ดังนั้นประเทศที่รับแรงงานจำเป็นต้องดำเนินการปรับเปลี่ยนการกำหนดนโยบายที่มุ่งเน้นประโยชน์ของกลุ่มทุนไปสู่การเน้นความมั่นคงมนุษย์ สำหรับเรื่องที่3นะครับก็คือสังคมผู้สูงอายุกับการเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจและประโยชน์จากแรงงานผู้อพยพนั้น อาจกล่าวได้ว่าปัญหาสังคมผู้สูงอายุซึ่งเป็นผลจากสภาวะที่สังคมมีอัตราการเกิดระดับต่ำขณะที่อายุเฉลี่ยของประชากรสูงขึ้น สังคมจึงเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยผู้สูงวัยขณะที่ประชากรในวัยทำงานมีจำนวนน้อยส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานการนำเข้าแรงงานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยการนำเข้าแรงงานข้ามชาติที่เกิดขึ้นเป็นไปเพื่อเป้าหมายก็คือเป็นแรงงานที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุและเป็นแรงงานที่มีอายุน้อยที่มีทักษะซึ่งจะช่วยทำให้ตลาดแรงงานนั้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง การลี้ภัยทางการเมืองนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นะครับศตวรรษที่ 20 ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ การอพยพของยุโรปหรือของชาวยุโรปสู่สหรัฐอเมริกาตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าการอพยพจากประเทศอดีตอาณานิคมสู่ยุโรปนะครับหรือการสิ้นสุดของสงครามเย็นที่มีการอพยพจากยุโรปตะวันออกสู่ยุโรปตะวันตกในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 20 นะครับการอพยพจากประเทศที่มีสงครามการเมืองในแอฟริกานะครับสู่ยุโรปนะครับนะก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การเกิดวิกฤตการณ์หรือปัญหาในซีเรียตั้งแต่ 2557 ซึ่งเป็นสงครามการเมืองที่มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 300,000 คนนะครับและมีผู้ลี้ภัยออกนอกประเทศไม่น้อยกว่า 4 ล้านคน และยังมีผู้พลัดถิ่นอีกจำนวนกว่า 7.6 ล้านคน นอกจากปัญหาทางการเมืองอันเนื่องมาจากสงครามการเมืองแล้วก็ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบเศรษฐกิจที่ล้มเหลว ผู้อพยพส่วนมากนั้นก็จะอพยพนะครับสู่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นอิรักจอร์แดนตุรกีเลบานอนโดยมีตุรกีรับผู้อพยพราว 1.8 ล้านคน ขณะที่ยุโรปนั้นก็รับชาวซีเรียมาไม่น้อยกว่า 200,000 คนนะครับนะแล้วก็สงครามการเมืองที่มีระยะเวลายาวนานตรงนี้นะครับก็นำไปสู่การมีคลื่นผู้อพยพที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้อพยพจำนวนมากนั้นมีเวลาเตรียมตัวที่สั้นมากขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับแล้วก็ประเทศต้นทางนั้นกลายเป็นรัฐล้มเหลวที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็เป็นหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศที่เข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นปัญหาที่สำคัญในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็กลายเป็นภาระหรือปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นตามมา ปัญหาแรงงานเสี่ยงเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของกลุ่มแรงงานที่ไม่มีอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจและการเมืองทำให้พวกเขาต้องแบกรับความเสี่ยงแทนผู้ประกอบการ ผู้อพยพข้ามชาติก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น พวกเขาจำนวนมากนะครับถูกผลักให้เกิดผู้อพยพผ่านเงื่อนไขทางเศรษฐกิจและเมื่อมาอยู่ในประเทศปลายทางก็กลายเป็นคนที่ไร้อำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจ ซึ่งบ่อยครั้งพวกเขาแสวงหาประโยชน์จากกระบวนการค้ามนุษย์ ผ่านการเสียค่านายหน้าการจัดหางานการเดินทางหรือแม้ในกรณีที่มีสถานะถูกต้องตามกฎหมายแต่พวกเขาก็ต้องยอมจ่ายค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมโดยนะครับต่อรองไม่ได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยข้อจำกัดสถานะทางกฎหมายหรือข้อจำกัดทางเศรษฐกิจก็ตามนะครับการขยายตัวของแรงงานเสี่ยงจากปรากฏการณ์ได้สร้างปัญหาต่อระบบเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ระยะสั้นนะครับก็กลายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์แล้วก็ยังได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความสามารถในการบริโภคที่ตกต่ำนะครับแตกต่างจากในส่วนอื่นนะครับอย่างชัดเจนขณะเดียวกัน นะครับก็ยังมีมาตรฐานการดำรงชีวิตอยู่ยากลำบากเหล่านี้เป็นต้น แต่ว่าระยะยาวคนกลุ่มนี้นั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาแรงงานฝีมือให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นได้หรือยกระดับแรงงานต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการจัดทำนโยบายสาธารณะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างแรงงานเสี่ยงที่เกิดขึ้นมานะครับอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา อีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับนะในเรื่องที่3นะครับก็คือสังคมผู้สูงอายุกับความเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจและประโยชน์จากแรงงานผู้อพยพ อาจจะกล่าวได้ว่าสภาพสังคมผู้สูงอายุในเชิงประชากรศาสตร์ จากการขยายตัว ของโครงสร้างประชากรในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งตามมาด้วยการคุมกำเนิดในประเทศกำลังพัฒนาผ่านแนวคิดที่ว่าประชากรเยอะเป็นภาระของประเทศภายใต้แนวคิดเงื่อนไขที่ทรัพยากรมีจำกัด ความย้อนแย้งของแนวคิดข้างต้นส่งผลให้ประชากรที่เกิดระหว่างปีค.ศ. 1950 ถึง 1990 มีความไม่สมดุล กล่าวคือประชากรนั้นจะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2แต่หลังจาก 10-20 ปีผ่านไปรัฐบาลกลับไม่ส่งเสริมการมีบุตรประกอบกับสภาพเศรษฐกิจมีการแข่งขันนะครับและมีความยากลำบากในการดำรงชีวิตเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนในการมีครอบครัวที่เพิ่มสูงขึ้น อัตราการเกิดของประชากรที่ลดลงจะนำไปสู่ความไม่สมดุลในคริสตศตวรรษที่ 21 เมื่อกลุ่มรุ่นแรกที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เข้าสู่วัยชรา ขณะที่สังคมเองนะครับก็มีปริมาณลดลงนะครับหรือว่ามีความใกล้เคียงกับวัยชราเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะนั้นอัตราการเกิดของประชากรนั้นก็ลดลงตามลำดับนะครับนะแล้วก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่านะครับการขยายตัวนั้นมีความไม่สม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นนะครับนะประชากรวัยแรงงานมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2503 อันเป็นผลมาจากสัดส่วนของประชากรวัยเด็ก ที่มีจำนวนมากหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และอายุขัยของประชากรเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่น่าสนใจคืออัตราการเพิ่มของประชากรนั้นเริ่มลดลงตั้งแต่พุทธศักราช 2543 และ 2553 ซึ่งเป็นสัญญาณ ว่าประชากรวัยเยาว์มีแนวโน้มลดลง แม้ว่าจะมีการคาดการณ์ถึงประชากรมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวพันแต่อย่างน้อยก็พอคาดการณ์ได้ว่าประชากรแรงงานนั้นจะไม่สามารถเพิ่มได้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ เพราะนั้นสังคมโลกนะครับก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ นะครับซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหานะครับในตั้งแต่ในเรื่องของความไม่สมดุลของประชากรมุมมองในทางเศรษฐกิจและสังคม นะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือมีการนำเข้าแรงงานจากต่างชาตินะครับนะฮะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะเข้ามานะครับ เป็นแรงงานทักษะที่มีฝีมือเข้ามาทดแทนกับแรงงานที่นะครับเกษียณอายุหรือมีอายุเพิ่มมากขึ้น เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญของนะครับนโยบายสาธารณะด้านการย้ายถิ่นฐานนะครับในบริบทโลกนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ